อ่าสวัสดีครับผมมาพบผม WasanDIY นะผมวันนี้ผมก็จะพามาดูนะตัวเอ่อเครื่องกดเจลอัตโนมัตินะผมหรือที่เขาเรียกว่า Auto Gel นะผม หลักๆการทำงานของเครื่องนี้ก็ไม่ได้มีอะไรยุ่งยากนะผมก็จะใช้เป็นการ detect นะครับระยะของมือที่ยื่นไปนะผมในระยะที่เรา detect ก็ระยะของปากขวดนะครับผมของตัวกดเจลนะครับ หลักการแรกก็เราก็จะมีการใช้ตัว servo motor นะผมในเรื่องของการทำเป็นเอ่อ mechanic เรื่องการกดนะผมโดยการใช้ตัว ไอ อาร์ sensor นะผมแล้วก็จะมีตัวกล่อง control ที่อยู่ข้างล่างนะครับผมนะครับหลักการเมื่อเราเอามือไปนะครับในระยะเซนเซอร์ detect นะมันก็ทำการนะครับตัว servo ก็ทำงานนะกดตัวเจลนะผมตัวเจลก็จะพุ่งออกมาในลักษณะนี้นะครับผมนะครับนะครับในกรณีนี้คือเป็นตัว Auto Gel ที่กดแบบอัตโนมัติโดยไม่ต้องใช้มือสัมผัสนะครับผม โอเคครับนี่ครับก็จะเป็นโครงสร้างการทำงานคร่าวๆของตัวระบบเองนะครับผม นะครับหลักๆก็ไม่ได้มีอะไรมากครับแต่มันจะมีเรื่องของการออกแบบตัวโครงสร้างของตัวเหล็กนะครับผมแล้วก็ระยะของตัวเหล็กที่มันสามารถปรับได้ให้เหมาะสมกับขนาดขวดที่มีการ เอ่อนะครับมีระยะขวดที่ต่างกันครับไม่ว่าจะเป็นสูงต่ำแล้วก็เล็กใหญ่ ลักษณะนี้นะครับผม อ่าอันนี้ก็เป็นตัวอย่างครับแบบง่ายๆนะครับผม อ่านอกจากนี้ก็จะมีนะครับกลไกการทำงานของการเขียนโปรแกรมของตัว controller นะครับผมนะครับก็จะใช้เป็นการเขียนโปรแกรมเรื่องการควบคุมระยะของตัว servo นะครับผมเพื่อให้มันมีการกดระยะตามที่เราต้องการนะครับผม ครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างง่ายๆนะครับผมแบบนะครับนะครับ นะครับ นะครับกลไกก็แบบง่ายๆนะครับผมเป็น mechanic แบบ จากภาพที่ที่ทำนะคือจะเป็นตัวอย่างการทำนะครับผมเพื่อที่จะให้มันสามารถกดเจลตามที่เราต้องการครับผมกดมากกดน้อยเราสามารถปรับตัวระยะของตัว servo ได้นะครับ นี่ครับอันนี้ก็เป็นลักษณะการกดครับเมื่อมีการ detect ในระยะที่เรากำหนดนะครับผมโดยเซนเซอร์ที่เรากะระยะไว้ก็ระยะให้พอดีกับมือนะครับผม นะครับเมื่อมีการกดมันก็จะนะครับพุ่งออกมาในลักษณะนี้นะครับผม ครับการกดมากกดน้อยก็สามารถเซตที่ตัว servo ได้นะครับ ตัวนี้เป็นฐานนะเป็นตัวกล่อง control นะครับ ระบบก็ใช้เป็นระบบ สิบสอง โวลต์นะครับผมนะครับ นะครับอันนี้ก็เป็นนะครับตัวอย่างการประกอบนะครับคร่าวๆนะครับผม ก็จะมีเรื่องการประกอบพวกโครงสร้างเซนเซอร์ servo แล้วก็ตัว control นะครับผมนะครับก็จะมีการประกอบดีไซน์นะในลักษณะนี้นะครับผม นะเพื่อที่จะนำไปประกอบใช้งานครับผม ครับ
Think it's time to reload.